ยาสีฟันนอกจากแปรงฟัน แล้วใช้ประโยชน์เหล่านี้ได้ โดยเฉพาะอันสุดท้าย หลายคนไม่รู้ข้าวหนึ่งเม็ดและยาสีฟัน หลังจากผสมให้เข้ากันแล้วจะเป็นซุปเปอร์กาว สอง ยาสีฟันกับเบียร์ร้อนรองเท้าสีขาวจะไม่เปลี่ยนไปเป็นสีเหลือง สาม อย่าซื้อเมื่อน้ำยาล้างจานหมดแล้ว สอนทำน้ำยาล้างจานแบบโฮมเมด ใส่ยาสีฟันลงในชาม เบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูสีขาวคนให้เข้ากัน ใส่ชามผงซักฟอกและมันก็พร้อม สี่ ยาสีฟันกับผงซักฟอกกระจกเป็นประกายเมื่อถู ใส่ยาสีฟันลงในชามน้ำยาล้างจานไวน์ขาวเล็กน้อยคนให้เข้ากัน ใส่กระป๋องรดน้ำสเปรย์บนผนังเช็ดด้วยผ้าขี้ริ้ว สะอาด หก ก้นหม้อไม่เป็นสีดำ ยาสีฟันกับเกลือเพิ่มเบกกิ้งโซดาน้ำส้มสายชูและผงซักฟอก คนให้เข้ากันแช่กระทะเป็นเวลา ห้า นาทีแล้วค่อยแปรงหม้อสะอาด เจ็ด เติมน้ำอุ่นครึ่งชามลงในชามบีบยาสีฟัน สอง เซนติเมตร เพิ่มผงซักฟอก หนึ่ง ช้อนโต๊ะเบกกิ้งโซดา สอง ช้อน น้ำส้มสายชูสีขาวไวน์ขาวเล็กน้อยน้ำยาซักผ้าในปริมาณที่เหมาะสม คนให้เข้ากันใช้มันเช็ดเครื่องดูดควัน สามสิบ ปีไม่ต้องเปลี่ยนอันใหม่ แปด ผ้าเช็ดตัวสกปรกเกินไป สอนวิธีทำความสะอาดใส่ผ้าขนหนูสกปรกลงในอ่างก่อน บีบยาสีฟันเกลือ หนึ่ง ช้อนชาน้ำส้มสายชูสีขาว น้ำยาซักผ้า จากนั้นเทน้ำเดือดลงไปคนให้เข้ากันปล่อยให้มันแช่เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ดูแบคทีเรียไรฝุ่นและสิ่งสกปรกทั้งหมดถูเบาๆสะอาดเหมือนใหม่